มันก็มาเลย
มานอนด้วยนะ
เออ
นอนตอนไหน
เรามานอนตอนประมาณตีสาม
เสี่ยบอยเมื่อคืนนอนไหนเนี่ย
นอนพันนอนแรกก็ตื่นมาตีสาม
ยี่ มาตีสามบอตื่นตีสาม
มาตีสาม
ตื่นทำอะไรตีสาม
ตื่นมานี่แหละ
<laughs> ได้กี่เที่ยวครับวันนี้
ทุ่ง วิ่งเอา คิดจอนเนาะ
เนี่ยแค่วันที่ปรำเอง ที่วันละสามสิบปรำเนาะ
โอ้ยับ
เด็กไม่ชุบเนาะผมพรีมันยอดเลยชุบมันอ่ะ
จอดทำไมอ่ะ
ปีนเนาะ
เออกลัวทำไมอ่ะ
เราเนี่ยสิ้นเหรอ
ดูว่าอย่างนี้นะ
อีกแล้วเอาอีกแล้วบาน
ตอนเย็นเองจะได้จะได้เงินที่ไหนกินเองเอามากินแล้ว
นอนไหนสิบอยวันคืนนี้ คืนนี้นอนไหน
ตอนนี้แหละ
นอนนี่บ่
เดี๋ยวมันเครื่องเลยเนี่ย
เอ๊ะงานบ่ เดี๋ยวก็ลืมเอานั่นเอานี่มากลับไปเอาก่อน
เจ้าไว้ที่ได้ของฝากผมว่าว่า เนี่ยนะ กินแต่ของฝากของฝาก เนี่ยเรื่องได้มันคงประโยชน์นะ
สู้เนาะ
ไปทางรถหน้าติดป่ะ
เราเอาตรวจตีเนาะ
แต่เดินตัวไม้ตัวแจ้งนะ ดูหนูเตา ไม่เล่น
ต้มมาความไปไหน อย่า
ก็เสียไปหาไอ้นั่นวะไอ้โมวะ ไปหากระนูอีกแล้ว
นี่แม่นบ่
อาจจะมีแย่
ไหนของฝากบ้านสำโรง
ไม่มี
อ๋อ อีบอย
หาแต่เหล้าแหละ
โอ้มาแล้วจานชู ฝนตกครับพี่น้อง
โยโซ เดินตัว
เอาโซ่นะ โซ่ไปไหน
บรรยากาศ
ก็ว่าจะคือมา
ฝนตกครับ
มันหนัก
ยับจะนับ
ได้
เละตุ้มเป๊ะครับ
วัดเหลี่ยมตูกันทวน
เอาวันนี้วิ่งสามคันบ่
สี
สีเอาพึ่งไป
มันไปตอนฝนตกนี่แหละ
อ๋อ
สงสัยมันอยู่แถวนี้แหละ ใช่มันอยู่แถวร้านร้านเนื้อย่างแก่นจันทร์วะ
อย่า
ไม่ก็บอกเสื้ออะไรอะไร
ไปเมืองวะ
จะมาถามหาร้านอะไรอะไร
ร้านอะไรแต่งที่นี่ก็มีแต่นู่นแหละบ้านร้านในแป้งอ่ะ
สุรินทร์นะ
เก็บจีเอ็มนู่น ทางไป
อ๋อ
รอ
วันนี้เห็นเท่าแก่ไปทำอะไรไปเอารถบ่
เอาอะไอ้ร็อก
ร็อก
สีน้ำเงินวะ
น้ำเงิน
สีอะไรเห็นไหมได้ดูไหม
ไม่รู้
ให้ตาโอเล่นบอก
อืมถ้าตะโอมาพอข้างขาดอีกแหละ ไอ้ร็อกอะ
เอ้ย
ลืมนะ ล็อกกี้
ผมสลับไก่ท่องชอบครับ
เอาแล้วเดก้าครับที่ที่ทอทงไปขับนั่นล่ะ
ขนาดนี้ก็ไม่เอาเครื่องมันไม่ฟิต
บอก ร็อกกี้นี่อยู่ไหนนี่ทอทงได้ไปดูไหม
เออแถวเมืองอะไรตรง แถวเมือง โอเคเออ
ล็อกกี้ ไม่รู้แล้วอยู่ไหนไม่รู้ยังไม่รู้เรื่อง
เอามาวิ่งนี่หรือเอาไปวิ่งนั่น
วิ่งผ่านหน้าบ้านแกเรา
อ๋อ คิดว่าจะเอามาวิ่งนี่
มัน มีสี่คันแล้วเนาะ
ก็วิ่งไก่ยักษ์วะ
อยากยิ้มเลยอยู่ใกล้บ้าน
ประเทศในหมู่บ้านมันก็ไม่ยิ้มหรอก
สีจัดวะ
แต่เจอถ้าเจอแต่บ้านปราสาทด้วยแม่แคบๆเนาะทงเนาะบ้านปราสาทอะแคบยิ่ง
เสี่ยบอยต้องโดบแตงโมไหม
ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าสูตรหายแล้วบ่อยเจ้าอยาก
เอาคุณขายแล้วนะ
เป็นที่ ตลก
ก็มันห้อยถึงล้อเลยเนาะเจอรถดินมันก็วิ่งเข้าล้อเลย มันต้องทำเหมือนพี่ต้อมเนาะ
เออเขาไปตอบดีนะมันดันเหมือนรถพี่
อืม มันปัดขึ้นเลย มันปัดขึ้นเลยปัดขึ้นพ้นล้อเลยเวลา ที่ถอยอัดยังไงก็ช่างมันก็ขึ้นพ้นตลอด
ไอ้คือละกระตีนเจ๊
อืม
<laughs> ปล่อย
อ่ะไงโค้งลงละ
คอยต้องมันตึงหลังบอก
ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นสูตร ต้องทำไงต้องเอาเหล็กดามมันตัว ดันดันมันขึ้น
พี่จะไปใส่เหมือนกันเลย ไอ้รถวิ่งไม่ได้สักวันหนึ่งสองวันรถกลับบ้านเนาะ
ทำไมเยือกหลังเลย
พี่ก็ถอดปูนออกพี่ใส่เต็มเลย
เออใส่เต็มแหละนี่เบื่ออะไรทองอึ่งเนี่ย
เขา
แม่งทรมานใช่ไหมเลยวิ่งสองสามเที่ยวต้องลงมาเอาออก ไม่งั้นดำเต็มนั่นแหละ
ว่าไอ้ทองทองช้างนั่นนะ
อืม
ทองอึง
เนี่ย
เอา
เหมือนใส่ดักดินไว้เลย
เจ้าช้างเอ้ยเจ้าไอ้เจ้ายักษ์ก็เหมือนกันนี่เนาะ
ฮิตโอ้ยฮิตทองอื่น
ทองอึง
เดี๋ยวเดอะเลยมันยังไง ละเมรถลองพี่ละ
<laughs> ไม่ถ้ารถล่องมันสวยอยู่เนาะรถล่องมันถูกอยู่
เห็นไอ้นั่นไหมไอ้
โอ้
ไอ้โรบคอปล้านสองอ่ะใส่ได้กี่วันเองถอดออกใส่เต็มลำเลยทีนี้
ใส่ใส่เหล็กอยู่นี่ดันไว้ตอนนายกดันมันจะได้มันเหล็กตีปูน แล้วว่าถอยอัดกองมันเหล็กเบี้ยวเลย รถตูเบี้ยวแล้ว
คันนี้ก็เมื่อก่อนคุณใหญ่เหมือนกันนี่ สุดจัดนะเมื่อก่อนเนี่ย ลั่นในบ้านครัวแต่คันนี้แหละ
คันไหน
เนี่ยไอ้ทองคำเนี่ย
ถอดธงนี่นะ
อืม
ก็ทุงจัดเองเปิดงาน
<laughs>
เต็มเลย
เมื่อก่อนมันใหญ่แต่ข้างหลังตรงเนาะอย่างใหญ่เนาะ
ยิ่งใหญ่มัน จะเหมือนเท่านี้ แต่ว่ามันเต็มมันเต็ม
เราต้องจับที่จะเอาออก
ยังงงอยู่ได้บัตร
เมื่อก่อนเมื่อก่อนแฝดสองเลยนะเมื่อก่อนคันเนี่ย
ดำก็จอ
ลั่นของเขา
โอ้ลันเนาะ
กี่ปีแล้วคันนี้ถอดธงขับเนี่ย
สิบสอง
สิบสอง
ไอ้ขับกี่ปีแล้ววะห้าบอก
ขับได้สามสี่
สามปี
สาม
ที่อยู่กับเซตินนะ สิบสองปี
ใช่
ปาด
นี่นะคันแรกของแกเนี่ย
อ๋อ โอ้ สีไม่ทำเลยเนาะอยู่งานอยู่งานเลย
ว่าจะทำเกสติกเกอร์นะมารถ เลยถึงเวลาจะได้จ่ายจ่ายจ่าย
<laughs>
คือซีแต่เนี่ยโอ้โหบารมีมุนแบบพัดเลยคันนี้ มันคือนะคุณปูแต่ได้คุณปูก็เธอซื้ออย่างเงี้ยแต่ไหน
อืม
สมมติมันไม่เล่า
ก็บอกเอาแต่เรื่องคุณปู
คุณปูหมดสิทธิ์แล้ว นี่ไก่ทักคุณปูก็ พอจะได้ทำก็ไอ้คันนี้มาก่อนเนี่ย
อ๋อ
ซุปเปอร์เกรดมาอีกไม่ได้ทำหรอก
โอ้ซูเปอร์เกรดจอดยาวเลยไหม
ตีรถคนย้ายไม่ต้องรอรอแล้ว
<laughs>
หาแม่กระจ้าจ้า
เออเชื่อซ้อมอ่ะบอตู้บอตู้บอตู้บอเธอไป ยาวไปเลย
เอ็นของของมาตุ้งไหมเหรอ
อืม
ไอ้กัน มันหักแล้ว
จ้ะ
หักมาหักไอ้มาหักไอ้ตรงคนนั่งอีกเนาะ
อะไรหัก
กันซี่อ่ะ
อู้
คนขับตัวหนักขนาดนั้นเลยโอ้
มันโยกไงมันเอ็น
อ๋อ
สู้คุณปูกับบ้าน
คนยังหนัก
ซีละบูมัดไหนมันเกิดเลย
ยังยังแรงคือเขา
คุณปูนั่นเลย พี่ไปส่งไอ้ อะไรที่ศรีสะเกษอ่ะเพราะว่าไปดีเหมือนกันเนาะโอ้จ้า
อะไรเขาได้ลองก็ลองเลย
เออ
ไอ้หนุ่มชิงเหยียบอย่างเดียวเราวิ่งตามมัน
หกล้อวิ่งหกสิบตามมันไม่ทันอ่ะ
เยอะสูงสุดได้แปดสิบเก้าสิบนะ
รอบพันห้าวิ่งตามมันไม่ทันตอนย้ายมาจากไอ้ปัญจรวยวันนั้นอ่ะที่วิ่งลงมงคลชัยอ่ะ
ลงมาคุณครู
แม่งเร็วยิ่งหายเลย
คุณปูนะ
เออผมผมวิ่งตามมันไม่ทันอ่ะ
นี่ อ๋อ
พันวิ่งตามมัน ผมว่ารอบเกือบสองพันแล้วแม่งทำกับกูไม่ทันอีก
มันนาทำอะไรแล้วไม่ใช่โซ่มันตกหายหมดแล้ววะน่ะ
เอาสู้ไปไหน
นี่ค่อยเลยอ่ะ
ไม่ได้ไว้ดีด้วย ไว้ไว้เปะอยู่ตอนนั้นนึกว่าแกจะเดินกลับมา เอาแกเคลียร์ทาง
แกจะเปิดถนนนี้
อืม ต้องขุดไปนู่น
บอก
อืม
ขุดพูดเปิดนู่นไปอ้อมถึงข้างหลังนู่นใช่ไหมอ้อม แล้วครับไปเจอลูกระเบิดใครจะตา
อ๋อดินดินตรงนั้นมันมันไม่พอ
มันต้องไม่รู้แกจะเอาสูงขนาดไหนหรือจะเอาอย่างไรไม่ยังไงไม่รู้เลย
อืม แล้วตรงนี้ล่ะเอาดินจากไหนมาใส่นี่
ต้องลงแล้วมั้งวิ่งมาทิ้ง
อ๋อ
วิ่งมาก็วิ่งไม่ได้แล้วทาง
เละตุ้มเป๊ะ
นู่นแล้วแมคโคร ทำทางใหม่ตรงนั้น
บรรยากาศหลังฝนตกครับพี่น้อง
นะที่จริงตรงนั้นก็วิ่งไม่ได้เลย
รถดำจอดแล้ววิ่งไม่ได้แล้ว
จนจนจนเบรกอันนี้
เสี่ยบอยเสี่ยบอยเขาแก้นะตรงไหนผมหาไม่เจอ ไอ้ที่ไอ้ไอ้แก้เมื่อวานนะไอ้คอมเมนต์นั่นน่ะ
แก เข้าไปหลังบ้านแล้วก็ ไป
จะเปิดดูเห็นห้องน้ำเลี้ยวซ้าย
กูละลืมเลยทีนี้
<laughs>
อ่าเอ้ย
หลังบ้านแล้วเข้าตรงไหนอีก
ไปตรงอะไรวะซ่อนหาบอก ซ่อนอะไรสักอย่างนี่เลย
ช่างแอบห้องแปะ
ต้องถามพี่ตินอ่ะ
บอก ผมไปหานั่งหานั่งหาไม่เจอไม่รู้ทำตรงไหนหรอก
หาที่ต้อมเนี่ยเสียน
นี่
Google รู้หมด
ไม่อยู่แล้ว
ไอ้นั่นมันรู้ยังมดมีเมียนนุ่น
<laughs>
ไอตัวนี้มันใช่ป่ะเช้าโดนไล่อ่ะ ใช่ไหม
อะไร
ที่มันไล่กับไอตัวใหญ่น่ะ
นี่ เออเออใช่มั้ย
น้องเมียราศีหายเลย
เอออ่ะ โอ้แต่แต่ตัวตัวเล็กวิ่งเร็วยิ่งหายเหรอ
โอ้มันเล็กมันมันมีคล่องเนาะตัวใหญ่มันหนักนะ
อืม
มันตีกันวะ
วิ่งอะไรกัดกันอ่ะ
บอก
วิ่งไปนู่นแล้วไอ้ตัวนั้นหลบไปนู่นเนาะ ไอ้ตัวนั้นม้วนกลับไอ้ตัวเล็กม้วนกลับไอ้ตัวใหญ่ ทันไม่ทันเหรอ อ๋อ
เบรกไม่ทันนะ
โอ้
กินเนื้อย่างมันขึ้นท้องเสีย
เนี่ย
อย่าพูดเลยของชอบอยู่แล้วไอ้เสีย
อืม
คนไทยกินหมด
เดี๋ยวลง หมูปัด โอ้แตงแตงโมทำไมมันแดงเข้มเลยวะ
ไม่เลือดมันไหลซึมซึมซึมว่ะ
นี่ เด็กเด็กอ่ะ กลาปวด
แต่กินหมดลูกหนึ่งตอนเย็นต้องกินข้าวแล้วเลย
แล้วได้อะไรกินข้าวนี่
เอาก็เอ่อก็เอ่อก็ก็คือว่า
กินหมดลูกนึงก็อยากเที่ยวนะ
ก็ นายไก่แล้ว
ต้มแล้วพี่มันดื้อจัด
เจ้าอะไร เจ้าโชคดีวะ โอ้ชื่ออะไรนะ
ไอ้โต้งบ่
เอาหายดินี่
นี่มันอยู่ใต้ทะเล
ยังอยู่นะ โอ้หนู โอ้
พระบุญหลายบุญหลาย
บุญหลาย โอ้ เอฟซีตั้งให้
ถ้าบุญไม่หลายเสร็จแต่วันนั้นเลย
เอฟ ซี ตั้งให้บุญหลายวะ ไม่มันก็ซื่อจริงแหละบุญซื่อดีกว่า
ถ้าบุญไม่ ถ้าบุญไม่หลายตามเพื่อนไปแต่วันนั้นเลย
นอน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 
เป็น
งาน
เป็นเพราะ นี่แหละนี่เสียเลยเอาคนมานี่
โอ้โห
เห็นขี่มอไซค์มาฝนไล่ตามตูดมาหรอ
โอ้ยยับจะนับ สิ่งเลย เปียกหมดเลยนี่ ถ้าถ้าขับถ้าขับรถมาไม่ตกหรอก
พี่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 มาจากไหนถึงที่ไหนผมตก
นู่นตกตกตรงไหนตรงป่าบ้านยางนู่น บ้านโคกยาง
เอาละรับมันนู่นมานี่วะ
รถมานี่เลย
โอ้
ไม่ได้มาฝั่งฝั่งกระสังนี่ มามันไล่มาเลยด้วยฝนปุ๊บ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 
ตามตูดมาเลยวะ
ยับ มาเจอหนักตรงนี้เลยนี่ หนักตรงนี้แหละ
บิดนี้ก็ไม่ทันอีก
ไม่ทันแล้ว อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีสาระครับ เอาบรรยากาศทีมงานบรรยากาศเสี่ยบอยไปฝากพี่น้องครับ เมื่อคืน ไปนอนนอกบ้านครับ มานี่ ได้ข่าวว่าเดินไม่ไหวเลยไหม <laughs> บรรยากาศดีด้วยครับเมื่อคืนนี่โอ้เสี่ยบอยใช่ธรรมดา
แค่เอาเสื้อผ้าเฉยๆ
เย้แม่นบ่
เอาเสื้อผ้า
ในย่างก็ไม่เอามาฝากจานเราบ้างเลยเนาะเนาะพี่เล้าเนาะ อืม เห็นกินในย่างเยอะมึง
พูดดีเหมือนหน้าตาเลย
<laughs>
นี่ไงเนื้อเอาออกมาย่างวะ
คลิปนี้ก็บายบายครับ
อยาก
เลิศเหรอ